สวัสดี วันนี้ไปตัดกล้วยมานะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้กล้วย กล้วยไข่ค่ะ นี่นะคะ กล้วยไข่นะคะ นี่หวีหนึ่งนะคะ กล้วยไข่ อันนี้กล้วยน้ำว้าค่ะ ชอบแบบไหนกันเอ่ยจ้า นี่กล้วยน้ำว้านะจ๊ะ ค่ะ นี่กล้วยน้ำว้าจ้า นะคะ นี่ก็หวีเนาะ นี่ต้นเครือนะคะ หวีจะขนาดนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็กล้วยไข่ค่ะ ต้นเครือเหมือนกันนะคะ หวีก็ขนาดนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ นะคะ มืดเนาะ กล้วยไข่จ้ะ นี่กล้วยไข่นะจ๊ะ ชอบแบบไหนละจ๊ะ กล้วยไข่หรือกล้วยน้ำว้าจ้า โอเคจ้าเนาะ ยังขาดอีกกล้วยหนึ่งนะ กล้วยอ่า กล้วยเล็บมือนางนะจ๊ะ กล้วยเล็บมือนางยังยังไม่สุกยังไม่แก่นะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าสุกแล้วก็ สุกแล้วก็จะเอามาให้ดูนะคะ เกี่ยวกล้วยเล็บมือนางนะ วันนี้ก็มีกล้วยไข่จ้านะคะ แล้วก็กล้วยน้ำว้านะคะ ชอบแบบไหนกันเนาะนะคะ วันนี้มีสองกล้วยจ้ะ นะคะหวีใหญ่ไหม เนี่ยเขาขายกันสิบบาทเองนะ กล้วยนี้นะหวีละสิบบาทเองจ้า โอเคจ้า bye bye จ้า นะคะ ชอบแบบไหนเอ่ย <laughs> มีสองกล้วยนะวันนี้นะ โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวก็มีกล้วยเล็บมือนางก็จะมาถ่ายให้ดูนะจ๊ะ วันนี้มีสองอย่างจ้า เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะ bye bye จ้า